สวัสดีครับ พบกับโฮมสแต็กนะครับ วันนี้ก็ จะมานะครับ ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งอีกตามเคยนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงนะครับ จากคลิปเดิมไปประมาณสัก1อาทิตย์แล้วนะครับ เราจะมาติดตามดูผลกันเลยนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง โอ้โหเห็นไหมครับ กุ้งก็คือ ปล่อยลงทั้งหมด น่าจะประมาณ 20 คู่นะครับ ก็ถือว่ารอดเยอะนะครับ รอดเกิน 80% อยู่ครับ ที่ตายก็ประมาณ 2-3 ตัวเองนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมมันตายนะครับ โอ้โห อันนี้ก็อาจจะเป็น มาเฉพาะกับตัวกุ้งก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นเพราะปัจจัยหลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นกุ้งอาจจะมีโรคอะไรมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปล่อยพ่อพันธุ์ อีกสักประมาณสัก10 คู่นะครับ เพราะว่าเราไปดักกุ้งมาเพิ่งได้มานะครับพ่อพันธุ์ วันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยบางท่านสังเกต สงสัยนะครับว่า ตัวผู้กับตัวเมียแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวผู้มันจะเรียวๆนะครับลำตัวมันจะเรียวๆนะครับ มันจะไม่ค่อยท้องมันจะไม่ค่อยป่องเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวเมียนะครับ ถ้าท้องป่องนะครับ ดูจากด้านบนนะครับ ถ้าท้องป่องๆแบบนี้ก็คือตัวเมียนะครับ เนี่ยอันนี้ตัวผู้นะครับ เพราะว่าท้องมันไม่ป่อง แล้วก็ลำตัวมันจะใส เนี่ยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะการดูกุ้งตัวผู้ตัวเมียเนาะนะครับ ตัวผู้เราจะไม่ปล่อยเราจะปล่อยแต่ตัวเมียที่ไข่ๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับเราจะปล่อยแบบนี้นะครับ ลงไปใน บ่อที่เราเลี้ยงนะครับ นี่ปล่อยลงไป เลือกเลยครับ เราได้มาเท่าไหร่เราก็ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวมันจะขยายเองนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนก็เริ่มขยายแล้วนะครับ เนี่ยครับไข่เต็มท้องครับต้องปล่อยลงไปครับ นี่เราไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียวนะครับ เราต้องรู้จักการขยายพันธุ์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกินตลอดไปนะครับ กิโลละ400 บาทนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นๆนะครับ ก็คือสามารถเลี้ยงเป็นรายได้ เลี้ยงเป็นอาชีพได้เลยนะครับ เป็นอาชีพหลัก ไม่ว่าถ้าคนมีเวลาให้เยอะนะครับ ก็สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ ส่วนคนไม่มีเวลานะครับ หรือว่าอยากทำก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับผม มันเลี้ยงไม่ยากนะครับ ปล่อยลงก็ผสมพันธุ์กันแล้วเอ้ยไม่ใช่ผสมพันธุ์ วางไข่เนาะนะครับ ไม่นานเดี๋ยวมันก็ออกตัวอ่อน เดี๋ยวเราก็ได้ให้กินไรแดงนะครับ กินไรแดงไม่ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ก็จะแข็งแรงแล้วนะครับ1อาทิตย์กินไรแดง นี่ครับ นี่นะครับผมเขียวเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ก็คือไข่พร้อมล้นแล้วนะครับเนี่ย ครับ คือเรามีเท่าไหร่เราปล่อยไปให้หมดเลยครับ ตัวไข่ นะครับ เพื่อที่จะได้ออกลูกเยอะนะครับ ยิ่งปล่อยเยอะยิ่งลูกก็ยิ่งจะเยอะนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ อาหารที่เราให้ก็เป็นไรแดงนะครับ ไรน้ำไรแดงนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็กมากนะครับ ไร นี่นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเลี้ยงครับ เพราะว่าสองฝั่งเราแช่ปรับสภาพน้ำอยู่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ